สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูน้ำในกิจกรรมสร้างเสริมประสบการณ์นะคะ ในหน่วยหินดินทรายนะคะ วันนี้นะคะคุณครูน้ำจะมาทำกิจกรรมสร้างเสริมการเด็กๆ หรือว่าสอนเด็กๆเนี่ยในเรื่องของประโยชน์ของหินดินทรายนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเมื่อเด็กๆจะดูเรื่องประโยชน์เนี่ยวันนี้นะคะคุณครูน้ำมีการ์ตูนน่ารักน่ารักสนุกสนุกเอามาให้เด็กๆดูก่อนเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆ คะ เราดูนิทานแล้วเป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูน้ำก็จะมาเสริมจากนิทานนะคะ เรามาดูอันแรกเลย อันแรกเขาเรียกว่าประโยชน์ของดิน ดินที่เด็กๆเห็นอันนี้นะคะ เป็นดินเนี่ยเขามีประโยชน์อะไรนะคะหนึ่งนะคะเขามีประโยชน์ในเรื่องของการปลูกต้นไม้ ดินเนี่ยในตัวดินพวกนี้นะคะ เขาจะมีแร่ธาตุนะคะทำให้ต้นไม้ที่เราไปปลูกเนี่ยเจริญงอกงามแล้วก็สวยนะคะ อ่าอีกอันนึงนะคะเขาก็จะเป็นที่อยู่อาศัย หรือเป็นที่หลบภัยของสัตว์ต่างๆ สัตว์ต่างๆเนี่ยเขาอาจจะไปหลบภัยโดยการที่ขุดดินให้เป็นโพรงแล้วเข้าไปอยู่ในนี้ หรืออาจจะมีสัตว์บางจำพวกเนี่ยเอาดินไว้ใช้ในการจำศีลนะคะ หรืออาจจะมีการสร้างรังในดินจำพวกของมดเป็นต้นนะคะ ต่อมานอกจากเป็นที่อยู่อาศัยแล้วนะคะ ดินยังมีประโยชน์อีกอันหนึ่งคือใช้ในการทำเครื่องปั้นดินเผา เด็กๆเคยเห็นไหมคะ จานชามเนี่ยที่จริงเนี่ยเขาปั้นมาจากดินที่เป็นสีน้ำตาลนะมันจะมีจานชามประเภทหนึ่งเขาก็ใช้ดินเนี่ยในการปั้นแล้วก็ผ่านการอบการเคลือบสีนะคะ มันก็จะกลายเป็นเครื่องปั้นดินเผานั่นเอง อันนี้ก็ทำมาจากดินนะคะ หรือที่สำคัญที่สุดเนี่ยดินก็เป็นส่วนหนึ่งในการก่อสร้าง ก่อสร้างอะไรคุณน้ำก่อสร้างบ้านเด็กๆเนี่ยแหละค่ะ ดินเนี่ยเขาจะไปผสมกับปูนนะคะ ใช้ในการก่อสร้างนั่นเองนะคะ หลังจากที่เรารู้ประโยชน์ของดินไปแล้วนะคะ เราก็มารู้ประโยชน์อันต่อไปก็คืออะไรคะเด็กๆ หินนั่นเองนะคะ หินเนี่ยนะคะประโยชน์เขามีมากมายเลยไม่แพ้กับดินนะคะ ประโยชน์อันนี้อันแรกหินเนี่ยเขาใช้ในการก่อสร้างเหมือนกันนะคะ อาจจะสร้างบ่อน้ำสร้างเขื่อนกั้นน้ำพวกนี้ก็ใช้หินในการก่อสร้างนะคะ ต่อมาหินอาจจะเป็นใช้ใน เครื่องประดับ แต่ว่าจะเป็นในเครื่องประดับที่เมื่อผ่านการเจียระไนแล้วเขามีสีสันที่สวยงาม คนก็อาจจะเอาหินเนี่ยมาทำเป็นจี้ หรืออาจจะเอาหินมาทำเป็นอะไรคะสร้อยข้อมือที่เด็กๆจะเห็นทั่วไปนะคะ เพราะว่าหินพวกนี้จะเป็นหินที่มีสีแล้วเมื่อเขาผ่านการเจียระไนหรือผ่านการขัดเนี่ยเขามีความเงาแล้วมันสวยนั่นเองนะคะ หรือหินจะทำอะไรคะ เห็นคุณแม่ตำน้ำพริกโป๊กโป๊กโป๊กครกนั่นเองนะคะ ครกหินก็เป็นอีกชนิดหนึ่งเนี่ย อันนี้เขาทำจากหินทั้งก้อน แล้วก็ผ่านการเจียระไนผ่านการขัดฉุยชุยวันออกมาจนกลายเป็นครกหินนั่นเอง หรือเด็กๆจะเห็นหินตรงนี้เห็นไหมคะ หินตรงนี้เนี่ยใช้ในการตกแต่งสวนนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าเวลาเราเดินไปที่ตกแต่งสวนในสถานที่สวยๆเนี่ย เขาจะใช้หินที่มีหลากหลายสีเนี่ยมาตกแต่งเป็นทางเดินบ้างล่ะ เป็นทางอะไรคะ เป็นรูปแต่ก็อยู่ในทางเดินนะคะ หินพวกนี้ก็เลยมาตกแต่งทำให้สวนเราสวยงามนะคะ หรืออีกอันนึงถ้าจะเห็นเป็นหินแบบสวยๆเลย คือเขาใช้ในบ่อน้ำพุหรือว่าเป็นรูปแกะสลักหินนั่นเอง พวกนี้ก็คือทำจากหินนะคะ แล้วเขาก็แกะสลักเจียระไนออกมาทำเป็นรูปที่สวยงาม นี่คือประโยชน์ของหินนั่นเอง เราไปดูประโยชน์ต่อไปของทรายกันเลยค่ะ ประโยชน์ของทรายนะคะ ทรายเนี่ยก็จะเป็นดินที่เป็นดินที่เป็นเหมือนดินก้อนกรวดเล็กๆผสมกันนะคะ ไม่ใช่หินแล้วก็ไม่ใช่ดิน แต่ว่าจะเป็นทราย เด็กๆจะเจอทรายในไหนบ้าง อาจจะเจอเด็กๆเห็นทะเลไหมคะ เวลาเราไปเดินทะเล ทรายมันจะมีความละเอียดนะคะ แต่มันมีความร้อนระอุ เพราะว่ามันเป็นหินเล็กๆนะคะ เป็นก้อนกรวดเม็ดเล็กๆเนี่ยผสมกัน แต่ว่าเขาไม่ได้ใหญ่เหมือนหินนะคะ งั้นเราไปดูประโยชน์ของทรายกันเลยค่ะ อันดับแรก เฮ้ยคุณน้ำมันคือแก้ว ทรายเนี่ยนะคะ เขาจะไปผ่านกระบวนการนะคะ ของโรงงานเนี่ยทำออกมาเป็นแก้ว เขาจะหล่อหลอมแล้วก็ขัดให้สวยงามจนกลายเป็นแก้วน้ำนะคะ หรือประโยชน์ของทรายอีกอันหนึ่งก็คือเป็นส่วนผสม ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักในการก่อสร้าง เวลาเราก่อสร้างเนี่ยเขาจะใช้อยู่สามอย่างคือหิน ดิน แล้วก็ทราย เอามาผสมกับปูนนะคะ จึงทำให้ดีหินดินทรายพวกนี้เนี่ยเป็นส่วนเป็นวัสดุหรือส่วนประกอบที่ใช้ผสมในการก่อสร้างบ้านเรือนของเรานั่นเองนะคะ หรืออีกอันนึงเด็กๆจะเห็นว่ามันเป็นชั้นและเป็นสีๆพวกนี้นะคะ เขาทำจากทรายเหมือนกันนะคะ เขาเอาทรายไปร่อนจนละเอียดนะคะ แล้วก็เอาไปผสมกับสีนะคะ แล้วเขาเอาไปตกแต่งในแก้วแบบนี้ แล้วเขาก็จะเทเทียนก็กลายเป็นเทียนเจลที่มีทรายตกแต่งสีอย่างสวยงามนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆได้รับความรู้มากมายไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นจากในนิทานหรือว่าจากในรูปภาพสไลด์ที่ครูน้ำบอก ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ของหิน ประโยชน์ของดินและประโยชน์ของทราย ซึ่งสามอย่างนี้เนี่ยจะเป็นขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งมักจะไม่ค่อยได้ เขาจะอยู่รวมกันอย่างเช่น เวลาเราทำงานก่อสร้าง เขาก็จะใช้หินใช้ดินใช้ทรายในการผสมปูน อย่างนี้เป็นต้นนะคะอ่าวันนี้นะคะ คุณครูน้ำก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ พรุ่งนี้ครูน้ำมีกิจกรรมอะไรสนุกๆมาให้เด็กๆดู เด็กๆอย่าลืมรอดูครูน้ำด้วยนะคะ วันนี้คุณครูน้ำลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย